ผ่อนเท่ารถเก๋งนะครับ แต่ได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่ไปขับเลยนะครับ ผมกับเจ้าคันนี้นะครับ Isuzu MU-X 1.9 DVD Navi Dynamic ท็อปสุดแล้วนะครับ กับเครื่องยนต์ 1.9 ต้องบอกว่ารถคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะครับผม ด้านในกันหน่อยนะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ คุมโทนมาสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับผม ด้านหลังนะ กว้างขวางสะดวกสบายขึ้นลงง่ายนะครับ เข้าออกสะดวกแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังแบบนี้ มีจุดเชื่อมต่อไฟบ้าน 220 โวลต์มาให้นะครับ เดินทางไกลไปทำงานไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเสียบโน้ตบุ๊กไม่ได้นะ มีจอกลางมาให้นะครับผม ลูกอยากดูการ์ตูนนะครับ แฟนอยากร้องเพลงคาราโอเกะ บอกเลยว่าคันนี้ Entertainment จบๆเลยครับผมด้านหลังนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ เอกลักษณ์มากๆของ MU-X ทะเบียนจำได้ง่ายด้วยนะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลย หน้าจอกลาง touch screen ได้ คันนี้มี navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แอร์ได้เป็นแบบออโต้ด้วยนะคันนี้ และเกียร์นะครับเป็นอัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์ 1.9 ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ราคาเพียงแค่ 739,000 บาท ผ่อนแค่ 12,000นะ คุณลูกค้าได้ขับรถสวยๆคันนี้เลยนะครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเซลแม็กอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมเอารถครอบครัวมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น Isuzu MU-X 1.9 DVD Navi Dynamic นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผม และราคาคันนี้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ 739,000 บาท ราคาพอๆกับรถเก๋งเลย แต่ว่าได้ขับรถไซส์ใหญ่รถครอบครัวแบบนี้เลยนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นประมาณแค่ 12,000 บาทนะ ผ่อนดีมากราคาดีมาก ได้ตัวท็อปสุดได้สีขาวด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ อยากให้ดูให้จบเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมจะพาไปดูข้างนอกข้างในห้องเครื่องโครงสร้างไปเลยนะครับ ว่าคันนี้สภาพสมบูรณ์แค่ไหนนะครับผม และถ้าคุณนะครับ อยากส่งรถสวยๆคันนี้นะครับ ให้เพื่อนของคุณดูให้แฟนหรือว่าคนในครอบครัวดูนะครับ สามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลยครับผมแล้วผมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะ รถที่สวยผมมีให้ดูทุกวันเลยนะเผื่อชอบคันไหนจะได้รีบจับรีบจองกันก่อนได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าสวยมากๆนะเดี๋ยวผมจะพาเริ่มต้นกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมรมดำนะเห็นไหมเขาจะไม่ได้เป็นโครเมียมใสๆเหมือนรถปกตินะแต่จะเป็นโครเมียมรมดำสวยมากสวยมากๆเลยเห็นไหมครับ เล่นเงาตอนนี้ตอนกลางวันนะประมาณเที่ยงตรงนะครับผมเห็นไหมเล่นแสงแดดสวยมากนะครับและเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่2ชิ้นแบบนี้เลยนะครับโลโก้นะอิซูซุแบบนี้เลยนะครับอยู่เงาๆแบบนี้นะครับแทบไม่มีรอยขีดกระเด็นใส่เลย รถสวยมากๆนะครับผมเห็นไหมดีไซน์ด้านหน้าเท่สปอร์ตนะคันนี้มีความที่แบบว่าเอกลักษณ์ของอีซูซุมากๆนะ ไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วมีไฟ LED มาให้แบบนี้นี่โอ้โหสวยมากนะครับผมสวยมากนะแล้วไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะ นี่ไฟ LED ตรงนี้ 1 อัน ตรงนี้อีก 1 อันนะครับผมต้องบอกว่าสวยมากนะไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคิ้วตรงนี้นะ เป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black สวยมากๆเลยนะครับผม เห็นไหมภาพรวมรถสวยมากนะครับคันจริงมาดูได้เลยนะครับรถอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับผม พาช่างมาด้วยได้นะลูกค้าเราดูนี่นะครับ แม็กตัว Y เห็นไหมเป็นตัว Y นะ แล้วเป็น two-tone ปัดหน้าเงาสวยมากนะ โลโก้อิลสุดูสิ สภาพแทบไม่มีรอยเลยนะ แทบไม่มีรอยเลยสวยมากๆนะครับผม สวยมากๆได้ยางของ Bridgestone ด้วยนะได้ยางของ Bridgestone แล้วดูดอกยางซะก่อนนะครับโอ้โหเหลือๆเลยครับซุ้มล้อกันหน่อย น็อตสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเอ่ย น็อตสะอาดสะอ้านมากดูโช้คกันหน่อยโอ้โหสภาพต้องบอกว่าพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานเลยนะครับแชสซีสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหม body จะบอกว่าสวยๆนะคันนี้ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มือจับโครเมียมนะสวยมากนะครับ เป็นโครเมียมแบบดีไซน์ตรงๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วสวยมากเลยนะนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ข้างในกันหน่อยนะครับคันนี้คุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ผมสวยมากด้านข้างนะครับ ตรงมือจับประตูเนี่ยหุ้มหนังมาให้ soft touch เลยนะครับคันนี้แล้วตรงนี้เป็นสีดำนี่ตรงนี้โครเมียมโอ้โหสวยสุดเลยนะครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับใส่ใจมาอย่างดีเลยนะแล้วเบาะสภาพดีมาก เบาะสภาพดีมากนะครับคันนี้แอร์แบ็กต้องบอกว่ารอบคันเลยนี่เห็นไหม มีแบบตรงนี้นะด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่สภาพหนังเดินได้สวยๆแบบนี้นะครับ ได้ไม่มีฉีกขาดนะ หนังสภาพดีมากเห็นไหม สภาพไม่ได้ยุบหนังไม่ได้ย่นเลยนะดีมากๆนะแล้วเบาะเป็นแบบ Coolmax ด้วยนะ เบาะ Coolmax ก็คือเบาะเขาไม่อมความร้อนนะระบายอากาศได้ดีนะเห็นไหม นี่ช่องเก็บของด้านหน้านะครับนี่โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีจุดเชื่อมไฟให้ด้วยนะ นี่ด้านหน้าตรงนี้เก็บของเพิ่มเติมได้เลยนะช่องใหญ่มากนะครับช่องใหญ่มาก ตรงนี้นะครับวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้เลยนะเดินทางไกลก็สะดวกสบายเลยแต่ว่าหากวางข้างก็ได้นะวางข้างก็ได้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะดูน็อตกันหน่อยนะครับโอ้โหสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับน็อต ไม่มีรอยบิดรอยไขเลยนะเห็นไหมเนี่ยรอยติ๊กเดิมโรงงานยังอยู่นะรอย QC เดิมโรงงานยังอยู่เลยครบๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนหมดนะครับเห็นไหมนี่น็อต สวยๆเลยนะ อ่ะดูโครงสร้างกันหน่อยโอ้โหจะพลาดได้ไงแล้ว นี่เลยนะครับผมโอ้โหเป็นอาร์คเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมชิ้นเหล็ก นะครับสภาพต้องอยู่แบบนี้ครบๆสวยๆอย่างนี้นะ ปกติถ้าเกิดเราดูรถหลายๆคันนะครับจะเห็นว่าการประกอบชิ้นเหล็กมันจะคล้ายๆกันนะของหลายๆแบรนด์เนาะ ด้านหลังกันบ้างครับผม สะดวกนะกว้างขวางมากๆนะด้านหลังตรงนี้นะครับแถวนั่งตอนที่2นะ นี่เลยกว้างๆแบบนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วตรงนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดเชื่อมไฟบ้านนะครับผมนี่ เป็นจุดเชื่อมไฟบ้านนะ 220 โวลต์นะ เพราะว่าเวลาหลายคนเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเนาะ ก็อาจจะต้องมีงานที่ต้องเอาไปทำด้วยเนี่ยแต่ว่าในรถเนี่ยมันจะไม่สามารถเสียบพวกโน้ตบุ๊กได้ใช่ไหมแต่เนี้ยเสียบได้เลยโน้ตบุ๊กเสียบได้ หรือว่าสายแคมปิ้ง เสียบตู้เย็นไซส์เล็กได้นะ ตู้เย็นไซส์เล็กเสียบได้นะครับผมเห็นไหมให้มาครบๆเลยแล้วจุดเชื่อมต่อ USB ด้านหลังก็นั่งชาร์จแบตมือถือได้สบายๆเลยนะครับ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า เวลาเดินทางนะครับ ก็เปิดการ์ตูนให้ลูกดูก็ได้นะครับ หรือว่าแฟนอยากร้องคาราโอเกะนี่เลยครับไล่มานั่งหลังกับลูกนะ ปล่อยร้องเพลงกันข้างหลังได้เลย สบายๆแบบนี้เลยนะเขาเก็บได้นะครับในกรณีที่ไม่ได้เปิดนะนี่เห็นไหมอยากเปิดก็กดตรงนี้ออกมานะครับ มีแอร์ราวด้านบนมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหไฟต้องห่วงนะใช้งานได้หมดนะติดตั้งนี่หรือปรับแอร์นะครับผม มีลำโพงมาให้ด้วยนะด้านบนเห็นไหมโอ้โหบอกเลยว่า ถ้าเป็นเรื่องความ entertain นะคันนี้ให้มาสุดๆเลยนะครับผม รถสวยมากๆนะเห็นไหม body โฉมด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโฉมยอดนิยมนะตัวเนี้ย MU-X คันนี้เป็นโฉมยอดนิยมนะครับผมสวยมากเลยนะไฟท้ายโคมเนี่ยโอ้โหใสสะอาดหมดนะครับ ไม่มีรอยแตกนะ ไม่มีรอยเหลืองนะครับผม โคมสวยมากนะโคมสวยมากอ่ะดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับผม เห็นไหมโช้คสภาพดีนะ โช้คสภาพดีปกติหมดเลยนะครับผมมาดูหัวนอกกันหน่อย นี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหรอยต่อเลยรอยอาร์คเนี่ยเห็นไหม ชิ้นงานนะครับ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมสวยสวยมากนะหัวน็อตอยู่กันครบแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ด้านหลังเปิดแล้วเวลาเบาะพับเนี่ยมันจะราบเรียบไปกับตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นชุดเก็บอุปกรณ์นะอุปกรณ์นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงแม่อะไรพวกนี้เนาะมาให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะนี่เลยยับยางอะไหล่มีมาให้นะไม่ต้องกังวลนะครับ นี่โอ้โหเพลานะครับ สภาพต้องบอกว่าเรียบร้อยนะคันนี้สภาพเรียบร้อยนะครับผม นี่นะ เข้าออกสะดวกสบายเลยนะครับผม คันนี้ประตูหลังนะครับ ปิดสนิทสนิทแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม รถสีขาวเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ ดู ฝั่งนี้กันหน่อยนะครับเห็นไหมแท็กซี่นะสวยๆแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลนะคือรถครอบครัวพวกนี้มันไม่ใช่ คนจะมาแต่งซิ่งอยู่แล้วนะพวกเรื่องแท็กซี่เนี่ยมันเดิมๆอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องมากังวลเลยนะครับผม ที่สำคัญนะเรารับประกันโครงสร้างรถให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมเอาไปตรวจได้เลยนะครับที่ศูนย์อีซูซุนะถ้าเจอรับซื้อคืน 100% เลยนะครับผม แต่คุณไม่ได้คืนหรอกเพราะรถมันสวยนะนี่เลยนะครับผม กุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องหยิบกุญแจมากดรีโมทนะก็เดินมาแล้วก็เปิดประตูเข้าได้เลยนะครับผมแต่มีระยะห่างนะไม่ใช่ว่าเรานั่งอยู่ในคาเฟ่แล้วจะมีคนขึ้นรถเราได้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับจะดูหน้าปัดเดินมาด้วยกันเนาะ ปุ่ม push start นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะตรงนี้นะครับผมก็เหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลยนะครับสัญญาณเตือนต่างๆนะครับขึ้นปกติหมดนะครับใช้งานได้หมดนะเช็ครถได้ทุกระบบเลยนะครับผมนี่ติดแล้วมีคำว่าอีซูซุขึ้นมาต้อนรับตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมเห็นไหม โอ้โหแอร์เย็นมากขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแอร์มันตั้ง auto ให้เราเลยนะ เพราะผมกด auto ไว้นะครับก็คือ มันจะมีเซ็นเซอร์นะตรวจจับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิให้ตั้งพัดลมให้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบที่มันตั้งให้เรากดเองได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม ไม่ต้องห่วงนะแอร์เย็นสบายนะครับแอร์เย็นสบายเลยนี่จอดรถอยู่กลางแดดนะ จอดรถอยู่กลางแดดนะครับผมนี่เย็นๆแบบนี้เลยโอ้โหสดชื่นนะครับสดชื่น อ่ะพวงมาลัยกันหน่อยนะครับผมนี่เลยมัน multifunction นะฝั่งซ้ายมือนะครับนี่เลยควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่บวกลบได้เลยสบายๆนะหรือว่ารับสายโทรเข้าได้นะ เวลามีคนโทรมาจะได้ไม่ต้องก้มไปหยิบมือถือให้เสี่ยงต่อการละสายตาข้างนอกไม่ต้องเลยนะครับนี่เลยกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ควบคุม cruise control นะครับผมนี่เลยนะ มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะพวงมาลัยหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนะครับเส้นด้ายเดินเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดนี่มองกันเลยอายนะ สวยมากเลยนะครับอ่ะ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 โลนะเลขไมล์อาจจะดูสูงมานิดนึงแต่ว่าก็เรารับประกันไมล์แท้ให้แล้วก็คันนี้นะผม บอกเลยว่าสิ่งที่มันคุ้มค่าคืออะไร ในพี่ดูนะพี่ดูราคาให้เห็นกันเลยนะนี่ 739,000 บาท นะครับคือเลขไมล์มันอาจจะดูสูงมานิดนึงนะครับแต่ว่ามันแลกมากับราคาค่าตัวที่บอกเลยว่าเอื้อมถึงได้ง่ายมากนะครับผมกับราคาแค่ 739,000 บาทนะรถครอบครัวไซส์ใหญ่นะครับแบรนด์หลักจากอีซูซุด้วยนะไม่ใช่แบรนด์รองนะครับผมแล้วบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 12,000 บาทนะคุณก็ได้ขับคันนี้แล้วนะครับผมโอ้โหรถสวยมากนะครับ หน้าจอตรงนี้ touch screen ได้นะครับผมมี navigator มาให้แต่ว่าอันเนี้ยขออนุญาตยังไม่เปิดเพลงเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ แอร์ auto เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะจะตั้งค่าก็กดได้เลยนะครับพัดลมอุณหภูมิแอร์ตั้งค่าได้หมดเลยนะครับพัดลมอยู่ฝั่งนี้นะนี่เห็นไหม โหมดเลือกได้หมดนะครับนี่แอร์นะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากกดอะไรก็ auto คำเดียวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วดูนะ เกียร์เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์ยังแบบสภาพดีอยู่เลยนะครับผมเห็นไหม สภาพดีมากอันนี้ที่เห็นดูไม่ใช่เป็นฝุ่นเป็นอะไรนะแดดมันส่องนะแดดมันส่องแล้วมันทำให้สีตรงบนกับข้างล่างไม่เท่ากันเฉยๆนะแต่จริงๆอ่ะสภาพนี่เห็นไหมสวยนะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวคันนี้นะครับผมพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์เรียบร้อยแค่ไหนนะครับ มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะนี่สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะแล้วให้ดูกันหน่อยนะครับบริเวณเชื่อมต่อต่างๆนะครับนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คนะอยู่หมดนะครับมีเศษฝุ่นบ้างนะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวรับรถเนี่ยล้างให้สะอาดๆเลยนะเห็นไหมครับโอ้โหนี่ เห็นไหมเม็ดอาร์คนะครับผม ซีลเดิมก็อยู่เดี๋ยวขอมุมอื่นดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปมุมเงยไปหาฟ้ามันไม่โฟกัสนี่เห็นไหม ซีลเดิมอยู่นะครับซีลเดิมอยู่อย่างนี้เลยนะครับหัวน็อตอยู่ตรงนี้มีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะครับผม สวยอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนะอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมหัวน็อต แบบนี้เลยครับผมแล้วดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่ เดินสายไฟเรียบร้อยนะครับไปดูโครงสร้างกันนี่ตรงไหนที่ดูไม่ชัดนะครับผมก็สามารถชะลอคลิปได้นะสามารถชะลอคลิปให้มันช้าๆได้นะครับผมจะได้มองกันชัดๆเลยนะ นี่เห็นไหม ดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะนี่ DDI รหัสเครื่องยนต์นะแล้วกรอบสวยงามแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านนะครับเห็นไหม พาไปดูนะครับนี่ ตรงไหนมองไม่ชัดก็ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม มีเพจอยู่นี่นะ สวยเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกับเจ้าเครื่องยนต์คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สวยจริงๆนะครับ กับราคาดีๆเลย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Isuzu Mu X 1.9 DVD Navi Dionic นะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าฟรีดาวน์นะครับบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียวก็ออกรถได้นะ และโปรโมชั่นนะครับ ผมบอกเลยนะ ค่าจัดค่าโอนฟรีไปเลยนะครับผมและที่สำคัญนะ ผมแถมให้ด้วยนะพรม diamond cut เข้ารูปตรงรุ่นมีให้เลือกมากกว่า 20 เฉดสีนะครับผมชื่นชอบคันนี้นะครับผม 094-885-0526 เบอร์ที่ปักไว้ข้างหน้านะ add ไลน์หรือโทรผมได้เลยครับ